การนิเทศนิสิตฝึกปฏิบัติการวิชาชีพบริหารการศึกษา หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นายทองเลื่อน บุญเพ็ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มอบหมายให้นางกัญจนา มีศิริ ผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ร่วมรับการนิเทศนิสิตฝึกปฏิบัติการวิชาชีพบริหารการศึกษา หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร จำนวน 4 ราย โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ธีรศักดิ์ อุปไมยอธิชัย เป็นอาจารย์นิเทศ ณ ห้องประชุมบึงสามพัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
บริหารเป็นบุคคล กลุ่ม การศึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศและโดยสุดท้าย อย่างยั่งยืน ค่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นโมเดล
วันนี้
แบบ